รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะเล่าเรื่องเมืองใต้ในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะจะไปชมความอลังการของงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุซึ่งได้มีการยกระดับให้เป็นประเพณีในระดับนานาชาติแล้วจะเป็นอย่างไรจะมีความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนมากน้อยเพียงใดไปติดตามชมกันค่ะ ประชาชนจำนวนมากจากทั่วสารทิศต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีแห่ผ้าขึ้นธาตุเพื่อห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชกันอย่างเนืองแน่น ในงานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันมาฆบูชาหรือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่18กุมภาพันธ์ค่ะแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาและหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย งานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาชาติในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-18 กุมภาพันธ์กิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือการร่วมกันแห่ผ้าพระบฏ ขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งทุกปีจะจัดขึ้นในวันมาฆบูชา ผ้าพระบฏพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถูกอัญเชิญมาไว้บริเวณด้านหน้าริ้วขบวนซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่พร้อมด้วยผ้าพระบฏจากนานาชาติที่พุทธศาสนิกชนจากศรีลังกาจีนเนปาลบังคลาเทศเวียดนามพม่ากัมพูชาลาวญี่ปุ่นและมาเลเซียรวม10ประเทศนำมาถวายร่วมกับผ้าพระบฏจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่ถูกแห่แหนไปรอบตัวเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันเฉลิมฉลองและร่วมชื่นชมในความสวยงามของผ้าพระบฏและขบวนแห่ที่ในปีนี้มีคณะพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจากหลายประเทศเข้าร่วมจำนวนมาก ผู้ที่เข้าร่วมในขบวนแห่ผ้านั้นจะต้องยืนเรียงแถวกันไปตามแนวความยาวของผืนผ้าพระบฏที่มีจำนวนมากและยาวออกไปสุดสายตาค่ะโดยผ้าพระบฏจะถูกชูไว้เหนือศีรษะเพราะเชื่อว่าผ้าพระบฏนั้นเป็นเครื่องสักการะบูชาพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องบูชาและเทิดทูนไว้เหนือศีรษะค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ได้เรามาเป็นคนนคร แล้วก็ได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อยากจะเชิญชวนว่า วันมาฆบูชานะคะ ในครั้งนี้ก็สำคัญ มากในจังหวัดนคร แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้มา ในมาฆบูชาค่ะ มาทำร่วมกิจกรรมเพราะว่าเราก็เป็นชาวพุทธด้วยกันค่ะ
ก็รู้สึกว่าค่ะดีใจมากครั้งหนึ่งเป็นชาวนครก็คือได้ทำกิจกรรมอย่างนี้เพื่อจังหวัดอะค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรบ้างคะ
อ๋อก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะจังหวัดนครแล้วก็มีเทศกาลหลายๆเทศกาลก็ผ่านไปแล้วคือมาฆบูชาใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีงานเดือน10อะค่ะที่จัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
สำหรับผ้าพระบทนั้นหมายถึงผ้าผืนสี่เหลี่ยมขนาดยาวที่มีการเขียนภาพพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าหรือทศชาติชาดกตลอดจนคติธรรมคำสอน เชื่อกันว่าใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาพระพุทธเจ้ากันมาตั้งแต่ในสมัยอดีตกาลแต่ปัจจุบันการทำผ้าพระบทนั้นเป็นเรื่องยากและต้นทุนสูงประชาชนทั่วไปจึงมักนิยมใช้เป็นผ้าขาวผ้าเหลืองหรือผ้าสีแดงขนาดความยาวตามกำลังศรัทธา ซึ่งเมื่อไปถึงวัดก็จะนำผ้าพระบทมาผูกต่อกันเพื่อให้สามารถห่มองค์พระบรมธาตุได้โดยรอบค่ะ
ดีครับครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
ก็ อยากเชิญชวนให้ ทุกๆคนมาลองดูครับ
ค่ะแล้วศรัทธาอะไรบ้างคะ
ก็ศรัทธาครับเพราะว่า มันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานแล้วครับ ก็รู้สึกศรัทธาครับ
เมื่อขบวนผ้าพระบทเดินทางมาถึงยังวัดพระธาตุพิธีมหาพุทธาภิเษกผ้าพระบทพระราชทานผ้าพระบทนานาชาติผ้าพระบทจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงผ้าพระบทจากภาคต่างๆของประเทศไทยจึงเริ่มขึ้น ด้วยการแสดงวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากจากประเทศศรีลังกาอินเดียจีนรวมถึงการแสดงมโนราศิลปะท้องถิ่นของชาวใต้ที่สวยงามและยิ่งใหญ่อลังการโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปรกบริกรรมและสวดชัยมงคลคาถาร่วมกันระหว่างพระภิกษุสงฆ์ของไทยและพระภิกษุสงฆ์จากนานาชาติ
อัมหากัง อัมหากัง ปุญญานัง ปุญญานัง อุฏฐานัง อุฏฐานัง
หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันนำผ้าพระบฏที่นำมาถวายขึ้นห่มโอบฐานพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพุทธศาสนิกชนเชื่อว่าเป็นการได้ทำบุญและการกราบไหว้บูชาที่ได้กุศลจริงเหมือนได้ปฏิบัติต่อหน้าพระพักตร์และใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด
อานิสัง
ดังนั้นการนำผ้าพระบฏไปบูชาพระบรมธาตุเจดีย์ด้วยการโอบรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์ถือเป็นการบูชาที่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ พุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศจึงมุ่งหมายที่จะมาสักการะเมื่อถึงวันนี้ทำให้ประเพณีนี้มีการสืบทอดกันมานานร่วม 800 ปี ตำนานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุมีการเล่าขานกันว่าในสมัยพระเจ้าสามพี่น้องหรือพระเจ้าศรีธรรมโศกราชพระเจ้าจันทรภานุและพระเจ้าพงศาสุระกำลังดำเนินการสมโภชพระบรมธาตุอยู่นั้นคลื่นได้ซัดผ้าแถบยาวชิ้นหนึ่งซึ่งมีลายเขียนเรื่องราวพุทธประวัติเรียกว่าผ้าพระบฏขึ้นที่ชายหาดปากพนังจึงมีผู้นำผ้าผืนนั้นไปถวายพระเจ้าศรีธรรมโศกราชพระองค์จึงรับสั่งให้ซักจนสะอาด แต่ลายเขียนพุทธประวัติก็ยังไม่ลบเลือนและยังคงมีความสมบูรณ์ดีทุกประการจึงได้รับสั่งให้ประกาศหาเจ้าของจนทราบว่าชาวพุทธกลุ่มหนึ่งจะเดินทางไปเมืองลังกาเพื่อนำผ้าพระบฏไปถวายเป็นพุทธบูชาพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว แต่เรือถูกมรสุมซัดแตกที่ชายฝั่งเมืองนครซึ่งมีผู้รอดชีวิตเพียง10 คนส่วนผ้าพระบฏถูกคลื่นซัดขึ้นที่ฝั่งปากพนัง พระเจ้าศรีธรรมโศกราชจึงทรงพิจารณาเห็นว่าควรจะนำขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์เนื่องในโอกาสสมโภชพระบรมธาตุซึ่งเจ้าของผ้าพระบฏที่รอดชีวิตก็ยินดีจึงโปรดให้ชาวเมืองนครจัดเครื่องประโคมแห่แหนผ้าห่มโอบฐานพระบรมธาตุเจดีย์และกลายเป็นประเพณีประจำเมืองนครที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
การสมโภชองค์พระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยก็คือ โชคดีที่ก่อนจะสมโภชเนี่ยเนื่องจากว่าได้มีผ้าพระบฏผืนหนึ่งเนี่ยยาวนะเป็นผ้ายาวได้มีภาพพุทธประวัติเขียนอยู่แล้วก็ลอยมาเกยฝั่งที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ชาวบ้านทำการซักนะซักเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าเป็นภาพพุทธประวัติปรากฏ ทีนี้คนในยุคนั้นเขาอยู่ในศีลธรรมเขาไม่เอาไปเป็นของตัวเองนะขนาดผ้าเนี่ยหายากแล้ว ก็นำมาถวายต่อพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้าศรีธรรมโศกราช พระเจ้าศรีธรรมโศกราชก็ประกาศหาเจ้าของปรากฏว่าผู้เป็นเจ้าของเนี่ยรอดชีวิตมาเป็นร้อยรอดชีวิตอยู่10ท่านก็มาแจ้งความจำนงว่าเป็นเจ้าของแต่ก็ยอมรับแล้วก็ถวายเพื่อห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ตามที่เขาตั้งใจก็คือเขาจะไปห่มพระธาตุที่ลังกา ก็เลยมาห่มการสมโภชพระเจดีย์องค์นี้เกิดขึ้น นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเห็นว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยทำให้คนเข้าถึงพุทธะอย่างแท้จริงนะฮะก็ทำให้ประเพณีสืบเนื่องกันมาในยุคปัจจุบัน
พระบรมธาตุเจดีย์นั้นจึงถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศในวันมาฆบูชาเช่นวันนี้เราจึงได้เห็นผู้คนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานประเพณีห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์กันอย่างเนืองแน่น ซึ่งในอีกด้านหนึ่งยังแสดงให้เห็นว่าเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีเพราะการแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้นหนึ่งผืนต้องอาศัยผู้คนจำนวนมากร่วมกันแห่ผ้าและถือเป็นการร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ด้วย ค่ะแม้ว่างานประเพณีจะได้จบลงไปแล้วนะคะแต่ในทุกๆปีในวันมาฆบูชาเรายังสามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานประเพณีอันยิ่งใหญ่นี้ได้ค่ะสำหรับช่วงหน้านั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูลค่ะแต่จะเป็นอะไรนั้นสักครู่มาติดตามค่ะ